การแข่งขันที่ทุกคนรอคอยกลับมาแล้ว TNN ช่อง 16 ร่วมกับ True Visions และ True4U จากกิจกรรมดวลวงสวิง ในรายการ PREMIER GOLF CHALLENGE by SOFFELL ครั้งที่ 2 ให้คุณสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ กับความมันกลางแสงไฟ ในวันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้ ที่สนาม Flora View Golf and Country Club เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ ค่าสมัครเพียง 3,500 บาท รับทันทีของที่ระลึกสุดพรีเมียม และมีสิทธิ์เป็นผู้ได้รางวัลโทรศัพท์มือถือ Honor Magic V5 จำนวน 2 รางวัล และรางวัลอื่น ๆ อีกมากมายในงาน สิทธิพิเศษสำหรับแฟน ๆ รายการ เพียงสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อตอบคำถาม และทำตามกติกา มีสิทธิ์เป็นผู้ได้เข้าร่วมแข่งขันพร้อม รับของที่ระลึกจำนวน 12 รางวัล รางวัลละ 1 ท่าน ร่วมสนุกกันได้ตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 15 พฤศจิกายนนี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook TNN ช่อง 16 True Visions และ True4U ช่อง 24 PREMIER GOLF CHALLENGE มากกว่าการแข่งขัน คือความมันของคนรักกอล์ฟ